สวัสดีค่ะค่ะวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าหกหก นะคะ ค่ะคุณสามีกับคุณภรรยาก็ช่วยกัน เราเอาฮอร์โมนไข่นะคะ ที่จะให้ต้นไม้ของเราค่ะ นี่ค่ะฮอร์โมนไข่ เราเอ่อให้รอบขอบสวนเราเลยค่ะ ทั้งหมดเลยค่ะ เนี่ยค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะคะ ฝั่งนู้นเพราะว่าไกลอยู่ แล้วก็เนี่ยค่ะ ต้นไม้เราเยอะบางหมดแล้วค่ะ นะคะ คุณสามีก็เดินช่วยคุณภรรยาค่ะ โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ เราทำสวนเกษตรเอ่อออร์แกนิกนะคะ นี่ค่ะ ส่วนฝั่งนี้เราก็ช่วยเหลือ เสร็จเรียบร้อยสะอาดหมดแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะให้ฮอร์โมนไข่นะคะ นี่ค่ะ ไม่รกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สะอาดค่ะ โอเค เดี๋ยว ขอตัวทำงานก่อนนะคะ นี่ค่ะ งานเยอะมากเลยค่ะ ต้องให้ฮอร์โมนไข่ค่ะ เนี่ยค่ะ งาน งานทำสวนก็ต้องอยู่กับสวนอย่างนี้แหละค่ะ ใส่ใจของของเรา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ให้ชมต่อเนื่องค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังเทฮอร์โมนจากขวดเล็กใส่ขวดใหญ่ แล้วก็เอาไปช่วย เอาไปรดต้นไม้ของเรานะคะ คุณโมนามุสวัสดีครับ
ครับ
Morning ค่ะ
วันนี้มาเบลามู
ค่ะ ทำอะไรอยู่คะ แชร์
อินเดียขวดเล็กขวดใหญ่
อ่าโอเค เอาฮอร์โมน
แล้วก็ให้ทุกต้น
อ่าโอเค
ฮอร์โมนกายสามเดือน
เอาฮอร์โมนให้ต้นไม้ ครับผม เราแชร์จากขวดเล็กไปใส่ขวดใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ขวดเนี่ย โอ้โห ดูสิคะ ฮอร์โมนเราสีสวยมาก สีสวยมากๆเลยค่ะ เราทิ้งนานไงคะ เที่ยวนี้เราทิ้งประมาณ เก้าสิบ วันได้ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีฮอร์โมนของเรา ว้าว ฮอร์โมนไข่ สุดยอดค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะ ให้ชม เอ่อ ตอนที่เรากำลังแชร์แล้วก็เทอยู่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวให้ชมช่วงที่เรากำลังจะทำฮอร์โมนด้วยอีกทีหนึ่งนะคะ นี่แหละบ้านสวนทรงรัก กิจวัตรประจำวันก็อย่างนี้แหละค่ะ Joy together คุณสามีช่วยทุกอย่าง อาเมน ขอบคุณพระเจ้า
คุณสามีรักคุณภรรยาครับ
ขอบคุณค่ะ
รักมากมาก
โอ้โหขอบคุณค่ะ รักเหมือนกัน
ภรรยาเป็นคนดีที่สุด
<laughs> ขอบคุณครับ โอเคค่ะ bye bye enjoy ค่ะ
บ๊ายบายสวัสดีครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอตัวไป ให้ฮอร์โมนก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยว คุณสามีจะแชร์จากเมื่อกี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ เนี่ยค่ะ เขาจะเอาไปวางแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้ชมนะคะ เดี๋ยวจะซูม จะได้ไม่ต้องเดิน แป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อคืนฝนตก เมื่อวานฝนตกหนักมากค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะฮอร์โมน คือแกจะแชร์จากขวด เล็กใส่ขวดใหญ่ เนี่ยค่ะ แล้วก็วางอยู่อย่างเงี้ยค่ะ วางให้คุณภรรยาเท เพราะว่าเขารดไม่เป็นเทคนิคในการ รดเอ่อฮอร์โมน เขาไม่ทราบ เขาก็เลยต้อง มีส่วนร่วม เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็ enjoy ช่วยเหลือกันแบบนี้แหละค่ะ ทุกกิจกรรม โอเค ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทำ เอ่อรดน้ำก่อน เออรดฮอร์โมนก่อนนะคะ พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ กำลังกรอกน้ำนะคะ ตอนนี้เราให้ฮอร์โมน ไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะทำใหม่ ตอนนี้กรอกน้ำก่อนนะคะ อีกสองวันเราถึงจะทำเอ่อใส่ฮอร์โมนนะคะ ก็บ้านสวนทรงรักเราจะ ทำฮอร์โมนไข่สังเคราะห์แสง ทำปุ๊บแดงปั๊บค่ะ ใช่ไหมคะคุณสามี
ครับ
ทำปุ๊บแดงปั๊บ พูดสิ
อะไร
ทำปุ๊บ
ทำปุ๊บ
แดงปั๊บ
ทำปุ๊บแดงปั๊บ
อ่าทำปุ๊บแดงปั๊บ เห็นไหมคะ
พูดกับแมน
No in Thai เห็นไหมล่ะสีแดงอ่ะ อยู่ใส่น้ำ เห็นไหม เรามีหัวเชื้อไงคะ ใช่ อยู่โอเค เห็นไหม you put on the แค่น้ำอ่ะ มันก็แดงแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เพราะเรามีหัวเชื้อไงคะ นี่ค่ะ เรามีหัวเชื้อนี่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะใส่น้ำทุกๆขวดเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะทำฮอร์โมนไข่แบบ ทำปุ๊บแดงปั๊บนี่ค่ะ เห็นไหมคะ เราจะ ใส่หัวเชื้อไปเลยนี่เห็นไหมคะ มันจะเหลืออยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณสามีก็ ช่วยกรอกน้ำนี่ค่ะ เยอะมาก ฮอร์โมนไข่เราทั้งหมด โอ้โห อย่างมาหึมา นี่แหละค่ะ ผลิตภัณฑ์ผลิตผลบ้านสวน ไม่ว่าจะเป็นต้นมะพร้าว มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิ้วเนี่ย เราใช้ ฮอร์โมนทั้งนั้นเลยค่ะนี่เห็นไหมคะ เราใช้เป็นเกษตรเอ่อออร์แกนิก แล้วก็อินทรีย์ค่ะ ที่มีพี่เบิ้มเข้ามาช่วย แต่ออร์แกนิกเนี่ยล้วนๆ เยอะมากค่ะนี่ค่ะ โอเค mon amour enjoy and we stop for drink coffee
ครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมเออโอ
โอ้โห
อย่าลืมกด subscribe
โอ้โหครับ
กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะคะ บ้านสวนทรงรักค่ะ bye bye อตุลโม
จุ๊บจุ๊บมามู
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด subscribe นะคะ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ